เอาแล้ว
จ้าโอ้ยบรรยากาศเนาะหาเลาะหาแลน
เอาแล้ว
เอ๊ะ ห่อนห่อน
โอ้ย หุ่นแต่ละคนคันได้ล้มลงนี่มึงเอ้ยเดี๋ยวสามเขาเข้ามาแถวปะ
มีตัวตัวน้อย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขูทุกคนครับ หลังจากคลิปที่แล้ว ถือว่ามาตกข้าง บ่ได้เวียกในงานหยังถือว่าสิไปตกปลาแล้วครับ มื้อนี้ มื้อนี้มีโอกาสได้ไปแล้วครับตกยังยังยังตกค้างอยู่ครับ ยังตกค้างอยู่คืนหนึง เดี๋ยวผมสิลองไปย่อนเบ็ดปรากฏเบิ่งว่ามันสิมีตัวเขาบ่ เบียร์ ที่ใส่ <laughs> หาขุดขี้กระเดียนอยู่ หาขุดใส่เดือนอยู่ข้างๆ ที่พักนะครับ นะครับลุยหิมห้วยพุ่นละ ผมเนี่ย พุ่นให้ทายพุ่นละม่วงอะไรเงี้ยว่า วิถีบ้านๆ อ่านเป็นตลาดเสียบครับวะ ไปครับ ไปครับลงไปห้วยพุ่นละ สิมีโตกินบ่บุล่ะบ่มีก็ลอย <laughs> ลอยหนองนี่ซะวะ
Oh no!
โอ้ย เอาเดี๋ยวผมไปเจอกัน ไปเจอกันอยู่ไฟ กันน้ำเลยนะครับนะ ครับผมมาฮอดไม้แล้วครับ ไม้เถียผ้ามาเบิ่งคลิปที่แล้วแล้วครับ ไม้ไปหน้าเขาเจ้า มาเล่นซื่อๆดอก จักสิได้โตบ่ได้บ่ได้แล้วก็แล้ว ดีกว่า นอนแก้วอยู่ที่พักครับ รองาน เอามาลุ้นน้ำกันครับ ลุ้นน้ำกันไปว่าสิมีโตบ่ หรือสิเหี่ยวยากแล้วก็ลักยามมึงเขาเจ้าไปเลยวะ มื้อนี้มาครับทีมงานแม่บ้านครับทักทายพี่ทักทายน้องเนี่ย
สวัสดีจ้า
แล้ว มาครับ ทีมงานแม่บ้านเอ่อแม่อันนี้อันนี้แม่บ้านผมครับคนก็กำลังมาทีมงานไอ้แม่บ้านพ่อเขารอน้ำกันครับเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ครับ ทีมงาน เมียเอ้ยแม่บ้านพ่อเขารอ อ่า มีแต่ใส่แบบใส่บิ๊กๆนะครับ มีแต่ใส่บิ๊กๆ เอาทักทักทาย ไอ้เพื่อนไอ้พี่พี่น้องในคลิปหน่อยเอาแล้ว
จ้าโอ้ยบรรยากาศเนาะหาเลาะหาแลน
เอาแล้ว
เอ๊ะ
พา มันนี่พามาเลาะทงครับไปไกลแล้วโตนลงเรียบร้อยแล้วนั่น
โอ้ยมันนั่งได้เนี่ยล้อมเนี่ย
อันนี้สามคนนี่บ่มีไผเลื่อนไผเลยครับ เรื่อง เรื่องอืดเด้อ เฮ็ดหยังไง หาหน่อไม้บ่ หาหน่อไม้บ่หรือหยังโอ้หาหน่อไม้แล้วหาหน่อไม้ โอ้หน่อไม้
ว้าว
มีแต่หน่องามมันเล่นซื่อๆครับไง มาเล่นมาเล่นมาไอ้อันนี้มาตกมาซิดเบ็ดเล่น <laughs> หรอครับตาเราไปแล้ว เราไปหาหน่อไม้มา เดี๋ยวเต็มกระตาเลยวะ นี่ครับวิถีชีวิตบ้านๆเขา ทั้งภาคอีสาน บ่มีหยังหลาย แม่ทั้งแม่บ้านว่าสิพาไอ้สิไปพากันไปเก็บหอยเราซั่น อ๋อเดี๋ยวเราจังไปตามไปเบิ่งกับแม่บ้านเนาะว่า เบิ่งแม่บ้านเก็บหอยก่อนพุ่นน่ะอยู่ในทุ่งนาเป็นหอยหลายครับ พี่น้องสงสัย บ่คือดอก สงสัยสิบ่มีโตดอกคือ แล้วเหยื่อมันก็บ่แม่นเหยื่อ เหยื่อเฉพาะมันนะครับผม หาขุดใส่เดือนน้ำข้างๆที่พักไปเสื้อ เอามาเล่นนี่เด้อครับคลายเครียด เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งแม่บ้านเก็บหอยกัน โอเคครับตามไปเบิ่งเลย ทีมงานแม่บ้านเก็บหอยอยู่ ฮะ ย่างดีๆเด้อล้มลงทับเขาเขาหมุนเอเด้อเบิ่งหุ่นเจ้าของนี่ ใส่แม่บ้านโซ่หอยในแม่บ้าน โซ่หอยเชอรี่วันหอยคนโอ้ย วันแล้ว หอยย่างดีๆย่างบ่ดี ตุ้มโน่นนี่หอยเรียบร้อยเลยกอเขามุนเอเด้แล้วผมว่าเนี่ย
แล้วกล้องโค้งกล้องเก็บหอยหน่อย กล้องกล้องเก็บหอยหน่อย ภาพภาพ
อ้วน นี่ตัวหอยพี่น้อง โอ้หลายคักเนี่ยวะพุ่นน่ะ มันอยู่น้ำกอเขาเขาเจ้า เอ้ กองกัน <laughs> กองกันเอเล่อยู่พี่นะโอ้ยมีแต่หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลยวะ มันมันหน่วยหน่อย หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยซ้ำนี่ต้องต้องทุบเนาะ ทุบใส่บางลั่นนี่ว้ายคักขนาดนี้เนี่ย น้องกอดกันกอดอยู่กอเขาพี่นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยวงกลางอะเนาะ เขาก็เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆต้มจิ้มก้อยเพราะว่า พี่น้องเนี่ย ซ้ำนี่ครับ พอได้อยู่มั้ง มีตัวหอยอ่อยต่อย หลายคักหลายเนี่ยหอย เฉลี่ย ปุ่นลงไปเอา
โอ้ย
พูดได้ลงแล้วไหม
เนี่ยเต็มเลยส้ม ตัวใหญ่ไหมล่ะ
ลงลงไปเลือกก็ดิเปียวไป อย่าอย่าอย่ายางพาได้หญ้าเนี่ยหญ้าหญ้านี่หญ้าหญ้าบาดด้วยครับเนี่ย หญ้าค่ายแล้วเนี่ย
เจ็บที่หายเลย น้ำจะคาไปอย่างเงี้ยแหละ มีแต่มายาลาบปะ ห่อนห่อน
โอ้ย หุ่นแต่ละคนคันเด็ดลมลงนี่มึงเอ้ยเดี๋ยวสามเขาเข้ามาแถวปะ
มีตัวตัวน้อยๆ
ครับพี่น้อง สรุปแล้วคลิปนี้ ตกปลาเหี่ยวครับ ได้แตัวหอย <laughs> ได้แตัวหอยหอยก็กินหอยครับมีหอยกินหอยสวนใครเจ้าครับ สวน เขื่อนเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ใกล้ถึงที่พักแล้วคล้ายๆ รีสอร์ทครับที่บอกไป แกถ้าแกแล้วเศร้าให้ ให้พ่อเขารอ ที่โต๊ะข้าง ได้พักกัน สรุปยอดครับสรุปยอดหอย สรุป ได้แต่หอยนะครับปลาบ่ได้ อ่ะเดี๋ยวซ้ำนี่ก็ ต้มจิ้มแจ่วพอได้อิ่มแรงอยู่ครับ พอได้เล่มอยู่ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> มีแค่นี้แหล้วครับ ในบ้านก็ไปเก็บหอยมาแล้ว ตกข้างก็พอได้หาเลาะได้หาเล็ม แบบวิถีอีสานคือเอาบ่มีหยังหลาย มีอยู่มีกินก็พอใจแล้วครับ มีงานเฮ็ด <laughs> ช่วงนี้ยุคโควิด ทุๆไทยๆกันไป โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็มีซ้ำนี่แหละครับก็ฝากนั่นแหละครับฝากน้ำเนี่ยฝากช่องผมน้ำเนี่ยนะหาเลาะหาเล็มมาสั่น ฝากกดติดตามน้ำเนี่ยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ